Hi สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาเปิดคลิปวิดีโอในห้องนอนของผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมเพราะโดยปกตินะครับถ้าคลิปวิดีโอคลิปไหนนะครับที่เกี่ยวกับการกินอาหารหรือว่ารีวิวอาหารหรือว่าทำอาหารนั้นผมจะไปเปิดคลิปวิดีโอในห้องครัวน้อยๆของผมนั่นเองนะครับแต่มันก็มีปัญหาที่ว่าเวลาผมไปเปิดคลิปวิดีโอในห้องครัวครับคือไฟมันมีครับแต่ว่าแสงสว่างมันไม่เพียงพอหน้ามันก็เลยมืดๆนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาเปิดกลับมาเปิดคลิปวิดีโอในห้องนอนของผมเลยละกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะทำเมนูนะครับผมเอ๊ะ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเมนูเลยว่ามันจะเป็นเมนูอะไรดีอ่ะผมให้ชื่อว่าเมนูนะครับผัดกะเพรามาม่าแล้วกันนะครับผมว่านะครับของมันแพงทั่วทั้งแผ่นดินนะครับแต่ก็มีอาหารสำเร็จรูปอยู่หนึ่งชนิดที่ไม่ขึ้นราคานั่นก็คือมาม่านั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอาหารของมหาชนนั่นเองนะครับถ้าจะขึ้นราคาตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะหันหน้าไปรับประทานอะไรแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมูเอยไก่เอยไข่เอยแก๊สเกิดอะไรสินค้าอุปโภคบริโภคของขึ้นราคากันหมดเลยนะครับผมยกเว้นแต่อย่างเดียวนะครับที่ไม่ขึ้นราคาและยังคงไว้นิ่งๆแบบนั้นนั่นก็คือเงินเดือนนั่นเองนะครับผม What the ผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพนะครับไปที่ห้องครัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะครับวัตถุดิบวันนี้ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างในการที่เราจะทำนะครับผัดกะเพรามาม่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปที่ในห้องครัวเลยแล้วกันนะครับผมว้าว ตอนนี้ผมก็มาในห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมผมดูในหน้าผมมันหน้ามันคือมันจะมืดมากเพราะว่าแสงไฟที่ผมใช้มันจะเป็นแสงไฟนีออนที่อยู่บริเวณด้านบนของหัวผมอะแสงไฟมันกดลงเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมืดหมดเลยเนี่ยผมก็เลยต้องปรับโทรศัพท์มือถือของผมให้เพิ่มแสงให้มันสว่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อช่วยนะครับผมถ้าไม่งั้นแบบหน้ามันจะมืดมากๆเลยโอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวัตถุดิบที่ผมจะใช้ทำผัดกะเพรามาม่าในวันนี้นะครับหลักของเราแน่นอนครับผัดกะเพราแล้วก็ต้องมีใบกะเพรานะครับผมนี่ใบกะเพรานะครับผมสีมันอาจจะแบบ นะเพราะผมเพิ่มแสงนะครับสีมันก็เลยจะแบบดูสว่างๆไปหน่อยนะเดี๋ยวใบหน้ามันจะไม่มืดเกินไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพริกโขลกกับกระเทียมนั่นเองนะครับผมพริกอันนี้ เห็นไหมมันโฟกัสไหม เดี๋ยวผม drop แสงลงหน่อยดีกว่า มันสว่างเกินไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้แล้วกันหน้ามืดก็ช่างมัน นี่ อ่าอันนี้พริกนะครับพริกผมจะใช้ด้วยกันทั้งหมดสิบเม็ดนะครับแล้วก็ผมก็จะใช้กระเทียมด้วยกันทั้งหมดหนึ่งหัวนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นวัตถุดิบมาม่านะครับผมมาม่าที่ไม่ขึ้นราคานะครับแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม มันไม่โฟกัสอะ เนี่ย แล้วแสงก็จะจ้าๆแบบนี้เดี๋ยว ผมขออนุญาต เอาไหมอ่า จับมาม่าอ่าแบบนี้ค่อยจับหน่อยนี่ครับผมมาม่าจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมเพราะมันไม่ขึ้นราคาแต่ผมใช้ละมาม่านี้ห่อละหกบาทนั่นเองนะครับหน้าก็จะมืดๆหน่อยของอื่นนั่นขึ้นราคาแต่เงินเดือนน้องรับรองเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนมาม่าเนี่ยเออผมลืมบอกไปมาม่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดต่อนะครับผมก็จะต้มไม่ให้เส้นมันนิ่มมากจนเกินไปนะครับก็นิ่มประมาณปานกลางแล้วก็อย่าให้มันนิ่มมากเพราะเดี๋ยวไปผัดแล้วมันจะเละนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ตั้งเตาแล้วก็ติดไฟกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา พริกที่ผมเอาไปโขลกเอาไปผัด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 ให้มันหอมๆกันโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเตาก่อนแล้วกันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาติดเตาก่อนแล้วกันนะครับผม อ่า ปึ๊บแบบนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผม จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่ผมจะใส่น้ำมันลงไป เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมือหนักเกินไปต้องค่อยๆนี่ โอ้ใส่น้ำมันลงไปใส่น้ำมันลงไปปึ๊บ ยู แบบนี้นะครับผม แล้วก็คนๆผมก็จะใส่พริกลงไปนะครับผม นี่ผมใส่ลงไปหมดเลย ใครดูแล้วเดี๋ยวเผ็ดจนกินไม่ได้แน่เลยน่าจะใส่ไปสักครึ่งหนึ่งโอเคไม่เป็นไร ผมก็จะใส่ลงไปนะครับผมแล้วผมก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่านะครับผมพริกแล้วก็กระเทียมนะครับจะส่งกลิ่นหอมนะครับผมนี่ ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะส่งกลิ่นหอมนั่นเองนะครับผม ภาพมันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์มือถือของผมมันไม่มี stabilizer นั่นเองนะครับผม หรือไม่มีโหมด Hyper Smooth เหมือนกล้อง GoPro นะครับผมภาพมันก็จะสั่นๆแบบนี้นิดนึงเพราะมือขวาผมก็ผัดไปและมือซ้ายผมก็ถือโทรศัพท์มือถือในการอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้นั่นเองนะครับผม โอ้ย นี่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเหลือเกิน ดูครับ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  ถ้ากลิ่นมันสามารถเข้าไปในโทรศัพท์ได้มันคงจะดีไม่น้อยเลยครับเพราะตอนนี้แบบ กลิ่นพริกกระเทียมมันหอมมาก หอมมากจริงครับ จะผัดคั่วไปก่อนนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เผอิญมีแมลงมาเกาะแล้วก็หันไปดูแป๊บเดียวนะครับผมตะหลิวตกเลย ว้ายกลิ่นหอมมาก แล้วเดี๋ยวพอกลิ่นมันเริ่มฉุนขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะไอละแต่ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่ากลิ่นมันหอมจริงฮะ กลิ่นโคตรหอมเลยนะครับทุกคน ต้องเผ็ดแน่ๆเลยดูจากพริกดิโอ้โห พริกตั้งสิบเม็ดพริกที่ผมใช้ก็จะเป็นพริกแดงจินดานะครับผมส่วน กระเทียมที่ผมใช้ผมก็จะใช้กระเทียมหนึ่งหัวเนี่ยกระเทียมแบบนั้นนะเนี่ยแบบนั้นผมใช้หนึ่งหัว อืม เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะเทเส้นลงไปแล้ว <coughs> เฮ้ยเห็นไหมอายจนได้เลย บูเส้นนะครับผมผมก็จะใส่ลงไป ยีครับยีครับ ก่อนลงไปผัดนะครับผมก็จะใส่น้ำเทผมจะเทน้ำมันหอยลงไป น้ำมันหอยนะครับกะลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับผมจะใส่ลงไปนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึงแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสผมจะใส่ลงไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็น้ำปลาผมจะใส่ลงไปนิดนึง อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผมแล้วก็น้ำตาลครับผม ผมก็จะใส่ลงไปนิดนึง แบบนี้เลยนะครับผมจากนั้น อ่า ทำการผัดครับผม อือหือ อือหือโอ้ย ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตผัดก่อน อือหือ อืมรสชาติมันเป็นไง อืม รสชาติดีครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ใบกะเพราลงไป เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมนี่ พอใส่ใบกะเพราลงไป สีสันมันก็จะน่ารับประทานขึ้นแบบนี้ทันที เดี๋ยวพอใส่ใบกะเพราเดี๋ยวผมก็ผัด คลุกๆให้ใบมัน นั่นหน่อยแล้วผมก็จะเอาขึ้นแล้วครับผม อืม อืม เดี๋ยวทำเท่หน่อยดิทำเท่หน่อยดิ อืมทำเท่ครับผมอ่า โอ้โหหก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  โอ้โหทำเท่หก อืมนี่ครับผม อืม อือหือทำเท่ครับผมเป็นไง เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้คงจะเวียนหัวน่าดูนะครับผมกล้องสั่นไป เฮ้ยโอ้ยไอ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  เอาละครับผมเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตักเทใส่จานก่อนเลยแล้วกันนะครับผม และตอนนี้นะครับกะเพราผัดมาม่าของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผมอยู่ตรงหน้าของผมแล้วแช่แดนแช่แดนเป็นไงครับส่วนรสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับผมเพราะผมก็ไม่มั่นใจฝีมือของผมเองเหมือนกันนะครับว่ามันจะอร่อยหรือไม่ แต่เริ่มจะกินก็บอกเลยนะครับว่ามันหอมมากๆเลยจริงๆนะครับเหมือนเป็นกะเพราเลยนะครับผมมันก็กะเพราแหละมันก็แค่เปลี่ยนจากหมู เป็นเส้นมาม่าเพราะหมูไม่มีปัญญาซื้อเพราะมันราคาแพงเกินไปแต่มาม่าไม่ขึ้นราคาผมจะใช้มาม่าในวันนี้นั่นเองนะครับผม มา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  เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เรามาลองดูรสชาตินะครับว่ารสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมนี่เส้นมันเป้งเลย เดี๋ยวผมขอขยับเก้าอี้หน่อยนั่งไกลไปเกินนี่ครับผม สุดยอดไหมนะครับผม นี่ น่ารับประทานนะครับผมบอกเลยนะครับผมมา นี่ครับผม อือหือ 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 อืม อืม ทำทรงๆเด็ดๆอร่อยเฉย มัน ส่วนตัวของผมนะครับผมว่ามันรสชาติมันโอเคนะครับผมไม่เผ็ดจนเกินไป ทีแรกผมใส่ผมใส่พริกแดงจินดาทั้งหมดสิบเม็ดนะผมคิดว่ามันจะเผ็ดจนผมรับประทานไม่ได้แต่นี่รสชาติไม่เผ็ดเลยครับ มันก็มีความเผ็ดนะครับแต่ว่ามันเผ็ดที่อยู่ในระดับที่มันสามารถทนได้และเมื่อยังสามารถกินแบบอร่อยอร่อยได้อยู่ มันก็มีทั้งมีมีความหวานมีความเค็มนะครับผมแต่มันอยู่ในระดับที่มันกลางๆไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป อร่อยครับผม อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ผิดหวังครับผม ไม่ผิดหวังครับผม ดูครับน่ารับประทานมากๆเลย นะครับดูดูเพื่อนๆดู อื้อหือ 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 โคตรดี โคตรดี อื้อหือ อื้อหือโคตรดี มาครับมาครับ เดี๋ยวจัดคำเป้งๆให้เลย อื้อหือ อื้อหือ ดูครับน่ารับประทานไหม อื้อหือ เส้นไม่เละครับผม อื้อหือ สมแล้วที่เป็นเชฟตั้มทำส่งๆอร่อยเฉย เป็นไงฮะ เป็นไงฮะไม่ต้องไปร่ำเรียนที่ไหนครับมีอะไรก็ใส่ใส่ไปอร่อยเฉย ดูครับ หอม อืม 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 อืมโคตรอร่อย อืม เป็นไงเป็นไงน้ำลายไหลกันเลยสิ อร่อยจริง สุดยอด กินไปแล้วโคตรเมื่อยมือเลย นี่ครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้ อืม เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปรับประทานเจ้าผัดกะเพรามาม่าให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆแล้วก็คลิปวิดีโอสนุกๆต่อไปนะครับผมเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปรับประทานนะครับผัดกระเพรามาม่าก่อนแล้วกันนะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย